สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับผม Mixer Krisharlan นะครับผมประเด็นของวันนี้เลยก็คือทองคำเนี่ยเห็นหลายๆคนนะจ้องจะซื้อทองคำกันเนาะเพราะว่าราคามันขึ้นอีกแล้วส่วนมากก็จะเป็นสัญญาณหนึ่งที่เรียกว่าคนมักจะกระโดดเข้าตามเพราะว่าราคาทองคำมันมันพุ่งขึ้นถามว่ากระโดดเข้าตามได้ไหมนะครับก็ได้แหละเนาะวันนี้ผมจะพาทุกคนดูทองคำแบบเจาะลึกเลยแบบเจาะลึกเลยเนาะนะครับคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจและโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ เราจะเริ่มจากทองคำแล้วกันทองคำเดี๋ยวเราเริ่มจาก time frame week ก่อนแล้วกันทองคำ time frame week เนี่ยนะครับก็คือเราจะเห็นว่า week ที่แล้วเนี่ยนะครับมีการปิดเขียวเต็มแท่งเลยเต็มจนแน่นอะแน่นเลยอะใช้คำว่าแน่นแบบแน่นแน่นแน่นเลยนะครับพอมันเปิดการปิดเขียวแน่นแบบนี้ครับแสดงว่าแรงซื้อเนี่ยนะครับยังคงมีมากอยู่แล้วก็ผมยังมองว่าราคาทองคำณปัจจุบันตอนนี้ยังขึ้นได้อีกเนื่องจากตอนที่ผมเห็นเนี่ยเขาวิ่งขึ้นทุกคนสังเกตนะการที่เขาหลุดกรอบเนี้ยวิ่งชูดตัวเองขึ้นไปเนี่ยนะครับของ time frame week เขาพักตัวไปหลายเดือนมากๆเลยนะเขาพักตัวนะครับตั้งแต่เดือน April อะนะครับเมษาสุดท้ายก็คือมาพุ่งเนี่ยตอนเดือนยี่สิบห้าสิงหาทีเนี้ยการพักตัวของเขาในชุดเนี้ยเราจะเห็นครับว่าเขาเนี่ยเกิดการพักตัวที่ไม่ได้หลุดเส้น trend line เลยอ่ะสมมติผมผมวัดตีเส้น trend line แบบนี้แล้วกันจากตรงเนี้ยนะครับวิ่งแบบเนี้ยผมตีชุดนี้นะเส้น trend line ชุดนี้นะของสวิงพวกพวกเนี้ยทุกคนจะสังเกตเลยครับเห็นไหมราคาไม่เคยที่จะหลุดเลยไม่เคยคิดจะหลุดเลยทำท่าจะหลุดแต่ก็ไม่หลุดคือถ้าสมมติว่าทองคำเนี่ยครับเขามีการเบรกอยู่ดีก็เบรกลงมาแบบเนี้ยเวลาเขาขึ้นเนี่ยนะครับเขาจะขึ้นเพื่อมีโอกาสลงต่อแต่ประเด็นสำคัญคือตอนนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทองคำเนี่ยมันดันนะครับไม่หลุด speed line ของผมนะนะครับปัจจุบันนี่คือเนี่ยเส้น speed line ผมมันทำท่าจะหลุดแต่มันมีการยก low ยก low แล้วก็ยก high ที่สูงขึ้นบวกกับแท่ง week นะครับที่ปิดเต็มแท่งตามเทคนิคนะครับก็คือยังสามารถที่จะขึ้นต่อได้ต่อให้ราคาทองคำนะครับสามารถที่จะพักตัวกลับลงมาก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะดันตัวเองขึ้นไปต่อได้ฉะนั้นกับว่า week นี้จากเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยนะครับ week นี้นะเรายังตอบไม่ได้เพราะว่าอะไรฮะคือ week ที่แล้วเนี่ยเขา confirm ไปแล้วนะครับว่าเขาอ่ะจะส่งผลทำให้ week ถัดไปเนี่ยมีโอกาสขึ้นต่อแต่ week นี้นะครับจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อคือมองว่าขึ้นต่อเนี่ยนะครับก็คือเรามองแบบนี้นั่นแหละนะเพราะว่า week ที่แล้วมันปิดเต็มเนาะแต่สิ่งที่จะสนับสนุนทองคำนะครับให้ขึ้นต่อได้แบบสวยงามนะครับนั่นก็คือ time frame day time frame day ตรงเนี้ยสิ่งที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือมันมีแท่งนะครับที่ค่อนข้างใหญ่เลยคือแท่งนี้แท่งนี้เลยพอแท่งนี้นะครับเกิดค่อนข้างใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเมื่อเช้านี้นะครับผมตั้งใจไว้ว่านะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาทองคำเนี่ยครับมันลงมาถึงบริเวณนี้มันก็ยังขึ้นต่อได้และปัจจุบันตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้ง time frame day แล้วก็สี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับสนับสนุนให้ทองคำเนี่ยขึ้นต่อได้เรื่อยๆเลยสิ่งที่บ่งบอกนะครับว่าทองคำจะเริ่มอ่อนแรงและจะเริ่มย่อลึกเนี่ยนั่นก็คือแท่งสี่ชั่วโมงกับแท่ง day ครับถ้าสมมุติว่าวันนี้แท่ง day ปิดเขียวถ้าเขาปิดสูงก็โอเคทุกคนเห็นแท่ง week ใช่ไหมอ่าอันนี้คือแท่ง week ใช่ไหมมาดูแท่ง day ตรงนี้เราจะเห็นว่าปัจจุบันตอนนี้แท่ง day ของ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือแท่งนี้ และแท่ง day ของวันเนี้ยก็คือแท่งนี้ งั้นถ้าเกิดว่าวันเนี้ยถ้าสมมุติว่าราคาปิดแท่ง day ของวันนี้นะเต็มแท่งเลย แสดงว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะย่อแล้วขึ้นต่อ หรือต่อให้ราคาเขาหักหัวลงมาเขาวิ่งขึ้นไปก่อน ก็ยังมองขึ้นต่อได้อยู่ดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สมมติว่ามันมีแท่ง day แท่งนี้วันจันทร์ แล้ววันอังคาร วันพุธไม่ได้ขึ้นชันนะพฤหัสไม่ได้ขึ้นชันแบบนี้ แต่กลับกลายเป็นว่าแท่งเนี่ยมันเริ่มสั้นลงเรื่อยๆ วันนี้ขึ้นก็จริง วันอังคารเริ่มสั้นลง แท่งเริ่มสั้นลง วันพุธเริ่มสั้นลงพฤหัสเริ่มสั้นลง เขาจะมีโอกาสที่จะม้วนตัวกลับลงมาก่อน มาที่แท่งไหน เดี๋ยวเขาจะกลับลงมาแท่ง week แท่งนี้ อ่าโอเคไหมเดี๋ยวเขาจะกลับลงมาแท่ง week แท่งนี้ เพราะแท่ง week แท่งนี้ยังเป็นตัวค้ำราคาอยู่ งั้นเท่ากับว่าในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่วันเราเนี่ยเริ่มเจอแท่งที่มันเริ่มอ่อนแรงเรื่อยๆ ถ้าวันนี้ปิดเขียวเต็มอ่ะ แสดงว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวมีดันดันขึ้นต่อได้ แต่ต้องดูว่าดันขึ้นต่อเนี่ยวันอังคารพุธพฤหัสเนี่ยเขาดันขึ้นต่อแบบอ่อนแรง พยายามขึ้นหรือขึ้นด้วยไม่มีความพยายามคำว่าขึ้นด้วยไม่มีความพยายามคืออะไร นี่เลย แท่งต่อแท่งต่อแท่งต่อแท่ง พักหนึ่งแท่งวิ่งต่อเลย แต่ถ้าขึ้นแบบพยายามขึ้นคือ ลงขึ้นลงลงขึ้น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  ค่อยๆไหลขึ้นเรื่อยๆ แท่ง day มันสั้นลงสั้นลงสั้นลงสี่ชั่วโมงเริ่มสั้นลงสั้นลง แท่งเริ่มพักตัวมีโดจิผสมนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลย อันเนี้ยมีโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะกลับตัว แต่ไม่ได้หมายความว่ากลับตัวลงทั้งหมดนะ กลับตัวลงมาที่ week ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ถือระยะยาวเนี่ยยังคงถือได้อยู่ เพราะว่าแท่ง week เนี่ยมันค้ำราคาอยู่ แท่งนี้ยังค้ำราคาอยู่ใครก็ตามที่เล่นสั้นตั้งแต่วันนี้เลยนะ ตั้งแต่ low ของ day เนี่ยนะครับไปจนถึงวันศุกร์เนี่ยหรือแม้กระทั่งเนี่ยวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ยให้คอยดูว่าราคามันขึ้นแบบไหน ถ้ามันขึ้นเริ่มอ่อนแรงเรื่อยๆ เราจะต้องเริ่มพิจารณาในการปิด เพราะงั้นเท่ากับว่าอะไรครับ เดี๋ยวมันจะกลับลงมาที่บริเวณแท่ง week อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะดีดตัวเองกลับขึ้นไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง คือให้เราคิดแบบนี้แล้วกันครับว่า คนถือทองคำหมด คนถือหมดเลย ไม่ยอมขายราคามันก็พยายามไหลขึ้นทยอยไหลขึ้นเรื่อยๆไหลขึ้นเรื่อยๆ เพราะทุกคนน่ะได้ราคามาตั้งแต่ข้างล่างกันแล้วอ่ะ แล้วมันก็ไหลขึ้นเรื่อยๆไหลขึ้นเรื่อยๆ เพราะอะไรครับ มันไหลขึ้นตามกลไก เพราะคนก็อยากจะขายราคาที่สูงขึ้นลุกสูงขึ้น แต่มันไม่มีคนซื้อ เพราะราคามันแพง คนที่เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันอยากจะเริ่มขายละ หรือแม้กระทั่งคนที่ซื้อมาจากข้างล่างเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยราคามันเริ่มเอื่อยๆแล้วว่ะ ราคามันเริ่มเอื่อยๆแล้ว หรือว่าเจ้าเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ข้างล่างแล้ว ปล่อยของเลยครับ พอปล่อยของเกิดอะไรขึ้นครับ แท่งแดง พอแท่งแดงเสร็จปุ๊บไอคนที่ซื้อมาตรงเนี้ยโอ้โห เกิด panic ครับ ตกใจเทขายกันยับเลย เทขายกันเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ไง ทุกคนลองสังเกตดูนะ เวลาอะไรก็ตามอ่ะ เวลาคน panic ก็คือ panic กันหมดตลาดก็จะเทยับเหมือนคริปโตเหมือนกัน คนยอมเทขายเกิดอะไรขึ้นครับ คนที่เขารอที่จะเข้าซื้อในไม้ถัดไปในราคาที่เขาพอใจเขารู้สึกว่าอ่า คุณขายแล้วนี่นะครับใครซื้อครับคนที่เขารออยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้หรือแม้กระทั่งเจ้ามือที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังได้ของไม่ครบหรือฉันอยากรู้สึกว่าฉันอยากได้ราคาของที่มันถูกกว่าเดิมคุณคิดเหรอครับว่าเจ้ามือเขาจะยอมซื้อราคาของแพงถามนิดนึงถ้าเราสามารถที่จะคุมตลาดได้อะเราจะซื้อของแพงไหมให้คิดอย่างนี้เลยแสดงว่าวันนี้ราคาเนี่ยทองคำเนี่ยที่มันขึ้นไปสูงๆเนี่ยเจ้าเขาไม่ซื้อกันแล้วครับถ้าจะซื้อก็คือน้อยมากๆเขาซื้อมาตั้งแต่ข้างล่างแล้วถ้าเขาไม่ซื้อราคาไม่พุ่งหรอกผมบอกแบบนี้ผมกล้าพูดเลยถ้าเขาไม่ซื้อไม่มีไม่มีใครสามารถปั่นราคาขึ้นได้หรอกต่อให้คนทั้งโลกซื้อพร้อมกันนะครับก็ไม่สู้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งในการซื้อนะเพราะคนหนึ่งกลุ่มนะครับกลุ่มเดียวเนี่ยนะทั้งโลกเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนการเงินทั้งโลกได้เลยถ้าเขาบอกว่าฉันจะไม่ขึ้นมันก็ไม่ขึ้นครับนี่คือกลไกนะครับกลไกของทุกตลาดเลยผมใช้คำนี้เลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทองคำหุ้นคริปโตปัจจัยทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการขับเคลื่อนของคนแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นเลยไม่มีหรอกว่าคนซื้อพร้อมกันทั้งโลกแล้วราคามันขึ้นนะครับมันเป็นไปได้ยากแล้วถามคนนี้ว่าเราจะบอกคนให้คนทั้งโลกอะซื้อพร้อมกันอะมันเป็นไปได้ยากยิ่งยิ่งเป็นไปได้ยากกว่าเดิมอีกถูกปะมันจะง่ายกว่าไหมถ้าคนกลุ่มนึงอะเขาแค่แบบเฮ้ยแบ่งสัดส่วนกันแล้วหัวกันหน่อยดีกว่าไหมเดี๋ยวฉันจะปั่นราคาตรงนี้โดยบอกคนนั้นบอกคนนี้ตั้งอะไรมาก็แล้วแต่นะครับมันง่ายกว่าเพราะคนมันมีไม่กี่คนที่คุมการเงินของโลกนี้อยู่ถ้าเกิดว่าตลาดทองคำณปัจจุบันตอนนี้เราก็จะเห็นว่าโอเคทองคำราคาเราก็ซื้อหรือว่าเราก็เห็นพ้องต้องกันนะครับกับคนที่เขามีเงินนะครับที่คนคุมตลาดได้ถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับเราเลยต้องอัปเดตนะครับพวกแท่ง day แท่งสี่ชั่วโมงเพราะแท่ง day กับแท่งสี่ชั่วโมงคือแท่งที่บ่งบอกว่าความต้องการซื้อมันมาจริงๆครับไม่ใช่แท่งหนึ่งนาทีหมายถึงว่าความต้องการซื้อที่มาจริงๆเออมีแรงซื้อจริงๆอ่ะบางทีแท่งหนึ่ง หนึ่งนาทีเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มคนกลุ่มนึงหรือกองทุนไม่ได้ใหญ่มากนะครับในการเข้าซื้อมันก็อาจจะ action แหละนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าอ่าแท่งหนึ่งนาทีรวมรวมกันหลายๆแท่งมันเกิดแท่งเขียวนะครับเป็น pattern trend สวยๆเลยนะมันก็จะบ่งบอกว่ามีการเข้าซื้ออย่างต่อเนื่องหรือว่ามีแรงซื้ออย่างต่อเนื่องในจุดๆนั้นนั่นเองมันสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าสิ่งนี้จะทำให้เรานะครับมีแนวคิดที่แตกต่างจากคนทั่วไปทุกคนอย่าลืมว่าคนที่จะได้เงินนะครับจากการเทรดมันมีน้อยเราจำเป็นต้องเป็นคนกลุ่มน้อยถ้าเราเป็นคนกลุ่มมากเราจะเป็นคนที่เสียครับเพราะตลาดการเทรด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนเสียนะตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มคนที่ได้งั้นถ้าเกิดว่าทองคำเนี่ยนะครับก็คืออ่ะผมเจาะไปนิดนึงแล้วกันนะครับใน time frame เนี่ยเห็นไหมนี่นี่นี่ผมให้ดูสังเกตไหม time frame หนึ่งชั่วโมงเริ่มมีอาการอาการอย่างเงี้ยครับไม่ควรเกิดขึ้นนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อาการแบบนี้เกิดขึ้นนะนะครับกับแท่ง day อ่ะทุกคนเตรียมเจอทองคำทุบเลยแล้วเวลาทุบนี่คือทุบกระจายเลยครับทุบแรงมากๆหมื่นจุดนี่แป๊บเดียวเวลาขึ้นนี่ใช้เวลานานแต่เวลาลงอ่ะเร็วกว่าเดิมสองเท่าครับผมบอกงี้เลย บางทีเร็วกว่าเดิมสามเท่าด้วยซ้ำเพราะอะไรฮะแรง panic หรือว่าแรงลบมันแรงมันมันรุนแรงกว่าอยู่แล้วคนพร้อมใจที่จะทุบราคาอยู่แล้วครับก็คือคนกลัวความกลัวเนี่ยมันมามากนะครับมันมาเร็วกว่าความหวังนะครับความกลัวมันมาเร็วกว่าอยู่แล้วเสมอคอยอัปเดตด้วยนะอย่างแท่งหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเริ่มละเริ่มมีอาการละไม่ได้หมายความว่าจะจะลงเลยทันทีนะครับแต่ว่ามันเริ่มมีอาการมันเริ่มมีอาการแต่ปัจจุบันตอนนี้ก็ยังยังถือว่าอ่ายังฟอร์มตัวค่อยๆไหลขึ้นในช่วงนี้ผมอ่ะนะครับก็คือถ้าตกรถอะผมปล่อยเลยผมไม่ได้ไปยื้อที่จะเข้ามานะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเล่น Non-Farm เนี่ยก็คืออ่ะเล่น Non-Farm ก็คือได้ราคานี้มาเนาะนะครับราคาที่มันก่อนจะพุ่งเนาะนะครับในชุดนี้เนาะแล้วมันก็พุ่งขึ้นไปเลยปึ้งนะครับแล้วก็พักตัวแล้วก็วิ่งขึ้นต่อนะครับนี่คือในช่วง Non-Farm ที่ผมได้มาสัปดาห์วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับในสัปดาห์วันนี้วันนี้ผมก็ยังมือว่างอยู่นะนะครับก็คือชุดนี้นะครับผมไม่ได้เข้านะครับไม่ได้โฟกัสเนาะนะครับออกกำลังกายอยู่ช่วงนั้นนะครับก็เลยไม่ได้เข้าก็เลยปล่อยมันไปเลยพอหลังจากตกรถก็คือปล่อยไปเลยนะครับนี่คือทองคำนะครับ Bitcoin Bitcoin ในค่ายเทรด บี ที ซี นี่เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ผมเนี่ยนะครับเก็บแทนเงินสดไม่ได้หมายความว่าผมไม่เก็บเงินสดเลยนะเงินสดมีเก็บไว้นะครับไว้ใช้กินใช้จ่ายแต่ถ้าเป็นเงินที่เป็นเงินเก็บแบบลงทุนน่ะผมจะ Bitcoin กับที่ดินนะครับก็ทองคำก็มีบ้างนะครับแต่ไม่ได้เยอะมากมาดู บี ที ซี กันบ้าง บี ที ซี เนี่ยนะฮะก็จากเท่าที่ผมดูเนี่ยครับมันก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นนะประเด็นสำคัญคืออย่างนี้ฮะมันมีการยก low แล้วนะนะครับใน low time frame time frame day กับสี่ชั่วโมงเนี่ยมันเริ่มยก low ละนะครับมันเริ่มยก low เป็นสัญญาณที่ดีละแต่สิ่งสำคัญเลยคือถ้า บี ที ซี จะขึ้นได้จริงๆเนี่ยนะครับก็คือ หนึ่ง เขาต้องผ่านด่านแท่ง week แท่งนี้ให้ได้ก่อนผ่านด่านที่สองก็คือ imbalance ของตรงนี้แหละงั้นถ้ากับว่า บี ที ซี เนี่ยนะครับเวลาเขาขึ้นเนี่ยเขาต้องปิดแท่งและจ่อเลยไม่รูดไส้คือขึ้นปุ๊บเนี่ยคือปิดแน่นและจ่อเลยถ้าจ่อปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสยกและขึ้นแบบนี้ครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาวิ่งขึ้นไปฟึบนะครับและรูดไส้รูดไส้แถวแถวกรอบที่ผมตีเนี่ยอันเนี้ย บี ที ซี อ่ะเดี๋ยวมันก็จะฟอร์มต่อครับฟอร์มต่อเรื่อยๆทั้งเนี้ยผมจะบอกว่าเริ่มมีสัญญาณที่ดีอันที่หนึ่งผมเมื่อกี้ผมบอกไปใช่ไหมว่าสัญญาณที่ไม่ดีคือวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วรูดไส้มีการทิ้งไส้ลงมายาวๆเลยอันเนี้ยหนึ่งสัญญาณไม่ดีสัญญาณไม่ดีจะบ่งบอกถึงอะไรครับบ่งบอกถึง บี ที ซี เนี่ยมีโอกาสกลับลงมาใหม่อีกรอบหนึ่งกลับลงมาที่ไหนครับก็อาจจะกลับลงมาแถวต่ำกว่า low เนี้ยต่ำกว่า low ตัวเขาเองที่เขาขึ้นมาเนี่ยจะกลับลงมาต่ำกว่า worst case หนักสุดเลยคือกลับลงมาต่ำกว่า low นี้แต่ตอนเนี้ยผมยังไม่ได้ให้เคสนั้นเพราะว่ามันเริ่มมีสัญญาณบางอย่างกลับตัวขึ้นมาทีนี้เราไปดูนะครับ time frame day กันบ้างมันพยายามที่จะยก low จากตรงเนี้ย low ใช่ไหมเขาพยายามที่จะยก low ที่สูงขึ้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแท่ง day แท่งนี้นะอยู่ดีๆครับปิดวิ่งขึ้นไปแบบเต็มแท่งเลยนะสัญญาณกลับตัวเริ่มจะสมบูรณ์แบบแล้วถ้าย่อมาแบบนี้แล้วดันขึ้นได้เนี่ยสัญญาณ buy มาเต็มเต็มตัวเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่แท่ง day เนี่ยวิ่งขึ้นฟืดแล้วรูดไส้ตึ้งตึ้งแถวๆเนี้ยไอ้กรอบที่ผมตีไว้เนี่ยแล้วก็รูดไส้รูดไส้รูดไส้โอ้โหผมบอกเลยครับว่าหลุดลงล่างอ่ะมีโอกาสหลุดลงล่างเลยนะเพราะว่าตอนนี้คือ day อ่ะมันยกมาสวยแล้วและสี่ชั่วโมงอ่ะก็ยกมาสวยแล้วเห็นปะถ้าจะให้สวยกว่านี้แท่งเนี้ยมันไม่ควรรูดไส้ลงมาถ้าจะให้สวยกว่านี้ครับในวันศุกร์ที่แล้วตรง Non-Farm อ่ะที่ทองคำมันพุ่งอ่ะ บี ที ซี มันพุ่งเหมือนกันนะแต่มันพุ่งแล้วมันก็ลง <laughs> มันไม่ควรเป็นแบบนี้คือถ้า บี ที ซี มันจะขึ้นสวยๆนะ คือแท่งเนี้ยถ้าปิดต่อได้เนี่ยผมบอกนะครับว่าย่อปุ๊บแล้วดันขึ้นต่อเลย พอไม่เป็นภาพนี้ บี ที ซี เนี่ยมันก็เลยต้องกลับลงมาเอาของข้างล่างใหม่รอบหนึ่งเพราะว่ามันเหมือนกับมันไม่มีแรงที่จะดันราคาขึ้นต่อได้อะแล้วก็ประกอบกับคนน่ะมีมีคนน่ะเจาะที่จะทิ้งของราคานี้ไม่รู้แหละอาจจะเป็นเจ้าที่เขาซื้อมาทิ้งของเพื่อที่จะไปเอาราคาที่ล่างกว่า หรืออาจจะเป็นคนอื่นๆนะครับเจ้าบางกลุ่มที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้สิฉันยังไม่ได้ของไม่ครบเลยฉันขอทิ้งบางสิ่งบางอย่างหรือว่าทิ้งทวนก่อนฉันค่อยฟอร์มตัวเองขึ้นไปใหม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับสัญญาณ buy เนี่ยนะครับมันเริ่มมาตรงที่เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่ามันเริ่มยก low นะครับทั้ง day ทั้งสี่ชั่วโมงสิ่งสำคัญถัดไปนะครับก็คือมันมีการที่ราคาเนี่ยมันเริ่มเบรกในชุดแท่งนี้ครับมันคือชุดที่ราคาเนี่ยส่งทำสวิงมันทิ้งแท่งนี้แล้วมันก็ทิ้งแท่งนี้ครับทำลายแท่งนี้ไว้เลยทำให้ปัจจุบันตอนนี้สัญญาณ buy เนี่ยมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆมันจะชัดอีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อที่ผมบอกเลยว่าแท่ง day เนี่ยเบรกแท่งเนี้ยปิดเต็มแท่งสัญญาณ buy นี่คือมาเต็มแล้วบอกเลยครับว่าย่อ buy มันๆเลยแหละคริปโตหลายๆตัวเดี๋ยวมันจะกลับมาแต่ประเด็นตอนนี้นะครับเราก็ต้องมารออัปเดตว่าแท่ง day มันจะเป็นรูปแบบไหนซึ่งตรงนี้ราคามันก็อยู่กลางทางแล้วกันเนาะถามว่าจะ buy ได้ไหมนะครับมันก็ buy ได้อยู่นะมันก็ buy ได้อยู่แหละนะครับก็คืออาจจะมองว่าราคาเนี่ยเห็นสังเกตว่ามันจะเบรกนะครับเป็น uptrend แล้วล่ะของ time frame สี่ชั่วโมงอะเนาะนะครับในชุดนี้ uptrend ในสี่ชั่วโมงนะฮะแล้วก็อีกประมาณสองชั่วโมงสิบสามนาทีเนี่ยปิดแท่งสี่ชั่วโมงเนาะอ่ะมันก็เป็นสัญญาณ buy ที่ได้อยู่นะก็คืออาจจะเห็นแท่งนี้ตรงนี้เป็นแนวรับเป็นแนวรับได้ในชุดนี้ผมมองว่ามันเป็น liquidity เนาะนะครับก็อาจจะมองว่าราคาเนี่ยอาจจะกลับลงมาสักจริงๆถ้าจะให้สวยแท่งนี้มันควรปิดปิดก่อนแท่งหนึ่งเพื่อที่มันจะสร้าง gap ไว้สร้าง imbalance gap ไว้นะครับพอมันสร้าง imbalance gap ไว้เนี่ยมันก็อาจจะลงมาซึ่งพอมันเป็นภาพนี้มันอาจจะลงมาลึกหน่อยก็อาจจะกลับลงมาที่บริเวณสักแถวๆนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อฟอร์มตัวใหม่นะครับอันนี้คือกรณีแค่ถ้าสมมติเขาไม่เบรกขึ้นไปเลยนะนะครับก็อาจจะกลับลงมาแถวๆนี้ฟอร์มตัวขึ้นไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วค่อยดันขึ้นไปใหม่เหมือนอาการเนี้ยมันเริ่มติดในชุดฝั่ง sell ฝั่งเนี้ยติดกรอบที่ราคามันเคยเททิ้งไว้เนี่ยมันเคยแถวๆเนี้ยงั้นถ้าเกิดว่าตรงนี้คือถ้ามีสัญญาณ sell นี้ก็ sell สวนลงมาได้ก่อนนะนะครับในชั่วขณะนี่มันเริ่มมีสัญญาณ sell วะเนี่ยนะครับสัญญาณ sell เริ่มมาแบบชั่วขณะก็อาจจะวิ่งปึ๊ดขึ้นไปอีกทีหนึ่งรูดไส้ทิ้งมา sell ลงมาได้ก่อนสักนิดนึงแล้วก็อาจจะลงมาดูว่า form buy แถวๆนี้ใหม่ขึ้นไปใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ สรุปก็คือรอดู day วันนี้เลยดูการปิดแท่ง day ให้มันคุมแท่งนี้ครับคือเนี่ยแท่ง day ถ้าสมมุติว่าแท่งเนี้ยวันเนี้ยปิดเขียวแท่งถัดไปย่อจังหวะ buy ได้นะ buy ขึ้นไปก่อนได้แต่ต้องดูด้วยว่าตอนที่จังหวะ buy ขึ้นไปเนี่ยมันมีแรงซื้อไหมอ่ามันตอนที่เราเข้าเนี่ยซื้อเนี่ยมันเป็นขึ้นแบบไหนขึ้นแบบ strong แบบขึ้นเรื่อยๆหลายๆเลยแรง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 ไหมหรือค่อยๆขึ้นไต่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 ไอ้ไต่ไต่เนี่ยระวังเพราะถ้ามันไต่ไต่ปุ๊บเนี่ยอยู่ดีสมมติแท่งนี้นะวันอังคารพรุ่งนี้ปิดเต็มแท่งไม่ได้แล้วมันรูดมาเนี่ยยุ่งเลยมันลงเลยนะเพราะว่ามันเป็นนัยสำคัญที่มันยังไม่หลุดแต่ถ้าตราบใดที่วันนี้ปิดเขียวพรุ่งนี้ย่อ buy ขึ้นไป ปึ๊บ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 วันอังคารปิดเขียวอีก วันพุธ buy ขึ้นต่อ buy ขึ้นไปเรื่อยๆครับ buy ขึ้นไปเรื่อยๆได้ทุกวันเลย แล้วก็จนสุดท้ายจนจนไปถึงราคาที่ผมบอกเลย พอมันเบรกแท่งนี้ไปแล้วเนี่ยไปลุ้นว่าราคาเนี่ยมันจะทะลุกรอบนี้ได้ไหม ถ้ามันไปปิดแน่น ๆ เลยนะใน time frame week แน่น ๆ เลย time frame week นะ หรือถ้าให้รูดไส้เนี่ยก็อย่ารูดเยอะมาก รูดไส้ไม่ควรเกินแบบ สมมุติว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ body มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับทั้งทั้งไส้ทั้งเนื้อเนี่ยไส้ไม่ควรมากกว่าเนื้อที่มันปิด ถ้าไส้มากกว่าเนื้อแสดงว่าแรงซื้อยังไม่มากพอมันมีโอกาสที่ราคาจะกลับมา sideway แล้วค่อยฟอร์มตัวใหม่ขึ้นอีก ซึ่งอาการนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับบอกแบบนี้เลยไม่ค่อย work เท่าไหร่ นี่ก็จะเป็น บี ที ซี งั้นเท่ากับว่า บี ที ซี เนี่ยนะครับก็สำหรับใครที่โฟกัสนะครับในการเทรด บี ที ซี อยู่นะครับก็ให้อัปเดตแท่ง day ในสัปดาห์นี้เลย เพื่อที่จะลุ้นว่า week นี้ปิดเขียวให้ได้ ถ้า week นี้ปิดเขียวได้นะครับชาวคริปโตเฮเลยนะฮะปิดเขียวที่นี้คือต้องไปปิดเขียวจ่อๆนะครับของ time frame ของของช่อง week ด้วยนะ ไม่ใช่แบบไปปิดเขียวแบบปิ่มๆอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆอะไรไม่ได้นะคือแบบต้องปิดเต็มๆแบบอยู่แถวๆแบบจ่อแบบนี้เลยอะนะครับต้องจ่อเลยนะครับถ้าจ่อเลยมีโอกาสที่ week ถัดไปจะขึ้นนะครับมากกว่า ก็ถ้า บี ที ซี กลับตัวเมื่อไหร่ก็เหรียญอื่นก็ขึ้นตามหมดอยู่แล้วล่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามเนาะนะครับทางในทุกๆช่องทางเลยนะครับขอบคุณที่กด subscribe กดถูกใจ กดคอมเมนต์นะครับแล้วก็เข้ามาฟังมาดูไลฟ์กันเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะครับในสัปดาห์หน้านะครับว่าผมจะมาพูดเรื่องอะไรสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับแล้วก็เจอกันในสัปดาห์หน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ไปแล้ว